ใครถอย เดินแล้วสนุกซุปเปอร์เบียร์แทงเพชรออโต้แทงซุปเปอร์เบียร์ดึงซุปเปอร์เบียร์อ้าวเพชรออโต้ฟัน
เอาแล้ว โอ้โหระทึกระทึก ตัวเองยอมรับเลยคู่นี้
แม่ ซ้ายเพชรออโต้ เพชรออโต้ฟัน ซุปเปอร์เบียร์เดินจับ
โอ้เล่นเอาพระจันทร์ฉายอยู่ที่มุมแดงเนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นเจ้านนท์มาแล้วเอาดู ขยับขยับซ้ายเอาดูใน
ตีโอ้ยเอา
ขยับซ้าย
เพชรออโต้ตีซุปเปอร์เบียร์
แม่ดูครับ
เอาครับ ดูครับ
5 ยกนะคุณเขียว5 ยกนะ
มา โอ้ย1-2ออกซ้ายเพชรออโต้เดินในจับเพชรมีศอกสลับ แม่ซุปเปอร์เบียร์มีแข้งซ้ายทีบเพชรออโต้ทีบจับใน ซุปเปอร์เบียร์เพชรออโต้ฟันซุปเปอร์เบียร์ออกซ้าย มาครับซุปเปอร์เบียร์ซ้ายเพชรออโต้รอจังหวะเพชรออโต้เตะขวาซุปเปอร์เบียร์เตะซ้าย มาครับดึง โอ้โห
โอ้โหเราใจเราใจคู่นี้
มา ออกหมัด 1-2 ซุปเปอร์เบียร์
โอ้โห สอนพัก
โอ้โห
อาชีแดงแล้ว1,000กับพระจันทร์ฉายอาชีแดง1,000แล้วเอา
โอ้ยอีดอกนี้ครับซุปเปอร์เบียร์ คิดได้ทำได้บางทีคิดได้ทำไม่ได้ โอ้ตี
โอ้โหมันเร้าใจเร้าใจคุณเขียว
เราใจแน่นอนมากแข้งซ้ายดึงไม่ศอกสลับ จับในมา ซุปเปอร์เบียร์จับตี เอาดึงเพชรออโต้ตีโอ้โหใกล้เคียงครับใกล้เคียง เอา ตี ตี ยกสี่ครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง ถึงลูกถึงคนเอาตีเอาตี ซุปเปอร์เบียร์ก็ตีครับเพชรออโต้ก็ตี โต้กันตลอดครับโต้กันตลอด <laughs> โอ้ เอาครับ เจาะแล้วครับทีบซุปเปอร์เบียร์เพชรออโต้ออกซ้ายเหมือนกัน ครับ จับมา เอ้ย
มังกรมังกร